เขี้ยวยังคมนะตีซนฮึงมินครับเมื่อเช้านี้กดแฮตทริกแรกบน เอ็ม แอล เอส ครับสหรัฐอเมริกาครับลุกเป็นไฟแน่ๆฟอร์มแบบนี้ตีซนฮึงมินนะครับจัดการทำแฮตทริกแรกใน เอ็ม แอล เอส ได้สำเร็จครับในเกมเอาชนะเรียลซ็อกเล็กครับสี่ประตูต่อหนึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา บอกเลยครับว่าสตาร์ชาวเกาหลีใต้อย่างซนฮึงมินเนี่ยซึ่งย้ายมาร่วมทีม แอล เอ เอฟ ซี เมื่อเดือนที่แล้วครับจากท็อตแนมฮอตสเปอร์เนาะหลังตัดสินใจปิดฉากช่วงเวลาของเขากับคลับไก่สเปอร์ด้วยการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซนฮึงมินทำประตูแรกจากการโซโล่เดี่ยวตั้งแต่นาทีที่สามของเกมครับช่วยทีมขึ้นนำอย่างไวเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วนาทีที่สิบหกครับแข้งพลังโสมอย่างซนฮึงมินรับบอลที่หน้ากรอบเขตโทษโล่งๆครับสบช่องไม่มีตัวประกบเขี่ยด้วยขวาซัดไกลด้วยลูกเก่งบอลกระดอนพื้นเสียบมุมตรงตะข่ายส่งทีมนำห่าง สองศูนย์ ก่อนที่นาทีแปดสิบสองครับ แอล เอ เอฟ ซี ตัดบอลได้ครับซนฮึงมินเนี่ยวิ่งตีคู่รถบัสมากับทางด้านของบวงก้านะครับที่พาบอลตะลุยมาจากกลางสนามก่อนจะจ่ายนิ่มๆถวายพานป้อนเข้าไปปาให้ทางด้านตีซนฮึงมินเนี่ย tap in แบบเข้าประตูไปง่ายๆเลยนะทำให้ทีมนำห่างเป็น สามหนึ่ง และเป็นแฮตทริกแรกของซนฮึงมินใน เอ็ม แอล เอส ครับบวงก้าครับมาทำประตูเพิ่มได้อีกหกนาทีต่อมาจากการหลุดเดี่ยวอีกครั้งส่งให้เขาเนี่ยขึ้นไปทาบสถิติการทำประตูสูงสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรร่วมกับทางด้านของคาร์ลอสเวล่าตำนานแห่งลีกด้วยจำนวนเก้าสิบสี่ประตูนะครับขณะที่ซ็อกเล็กครับมาได้ประตูตีไข่แตกจากลูกจักรยานอากาศสวยๆนะครับของทางด้านซาเวียโกโซดาวรุ่งของทีมในนาทีที่เจ็ดสิบหกนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากๆครับถือว่าได้แฮตทริกแรกแล้วนะสำหรับตีซนฮึงมินนะครับโอ้โหได้ทำท่าดีใจประจำตัวนี่ฮะ capture capture นะครับผมโอ้โหบอกเลยครับว่าได้ถ่ายรูปแคปแคปเลยนะ ถือว่าผลงานสุดๆอยู่แล้วครับเขาก็พิสูจน์อะไรทุกอย่างได้หมดแล้วสำหรับผลงานส่วนตัวของตีซนฮึงมินนะครับกับทางไก่ทองสเปอร์ตอนนี้ไป แอล เอ เอฟ ซี ก็ถือว่าแฮตทริกแรกมาแล้วครับหลังจากนี้ก็บอกเลยว่ายังคมแบบสบายๆครับ โอ้แผงฤทธิ์อยู่แล้วครับถ้าเขามีเวลามีพื้นที่นะครับมีโอกาสโอ้โหไม่ต้องกลัวครับก็เป็นเพชฌฆาตนายกที่จบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมอีกคนหนึ่งเลยครับของเกาหลีใต้นะครับคนนี้ครับตีซนฮึงมินจัดมานะครับ ไปดูกันต่อนะข่าวสารของอ่าคอบบี้ไมนูนะครับ โอ้ระดับทีมชาติอังกฤษนะเว้ยนะครับนิกกี้บัตครับเฉ่งบอสเจ๋งรูเบนอโมริมไม่เคารพคอบบี้ไมนู อดีตกองกลางของแมนยูอย่างนิกกี้บัตนะครับวิจารณ์รูเบนอโมริมกุนซือของแมนยูครับไม่ให้ความเคารพคอบบี้ไมนูที่เป็นถึงนักเตะทีมชาติอังกฤษมากพอนะครับบัตเนี่ยเคยด่าอโมริมที่ปฏิบัติต่อแข้งลูกหม้ออย่างมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็อเลนโดรกานาโชที่ตอนนี้ย้ายไปร่วมทีมแล้วที่ตอนนี้ย้ายออกจากทีมมาแล้วขออภัยนะครับและครั้งนี้เขามองว่าคอบบี้ไมนูเนี่ยไม่ควรถูกจำกัดเวลาการลงสนาม อดีตมิดฟิลด์พันดุอย่างบัตเนี่ยก็ได้กล่าวครับบอกว่า สำหรับคอบบี้ผมไม่คิดว่าเขาได้รับความเคารพในแบบที่เขาควรจะได้นะเขายังเป็นเด็กหนุ่มผมเข้าใจเขาเริ่มตกลงเล็กน้อยผมก็เข้าใจได้นะแต่เขาเคยแจ้งเกิดขึ้นมาและเขาเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษเขาคือนักเตะระดับท็อปจริงๆไม่ว่าสโมสรไหนก็อยากได้ตัวเขาทั้งนั้นแต่เขากลับโดนปัดตกข้างทางตอนนี้ทัศนคติของเขาอาจจะเป็นแบบนายเอาค่า นายเอาค่าลงมาในเกมดาร์บี้ตอนที่เรากำลังโดนเฆี่ยนข้าต้องพึ่งพาตัวเองบนสนามฟุตบอลแห่งนี้อะไรทำนองนั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเช่งเลยเช่งรูเบนอโมริมไม่เคารพไม่ให้เกียรติคอบบี้ไมนูนะครับควรจะให้เวลาการลงสนามเนี่ยมากขึ้นกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับอืมนั่นแหละครับอโมริมเองก็ถือว่าโดนวิจารณ์มากพอสมควร ทั้งฟอร์มของ ทีมตอนนี้ครับที่มันสเปะสปะไม่น่าจะไปรอดแล้วนะครับโอ้สถานการณ์ครับมันมันเจือนมันน่าเบื่อในสไตล์ของอโมริมนะครับ ก็โดนวิจารณ์แบบยกใหญ่นะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะออกตอนไหนนะ <laughs> หลังจากนี้ก็ถือว่าต้องดูยาวๆนะฮะสำหรับสถานการณ์ของรูเบนอโมริมเหมือนว่าให้ชี้ชะตาอีกสามเกมถ้าสามเกมหลังจากนี้ไม่เจอจรัสไม่เกิด ฟอร์มไม่ดีก็อาจจะต้องไปนะครับ นั่นแหละครับนะสถานการณ์ของพี่เจ๋งอโมริมครับก็ว่ากันไปตามนั้นน่ะอย่างที่เราเห็นเนื้อผ้านะครับเนื้อผ้าเป็นยังไงมันก็จะช้ำอยู่อย่างนั้นนะนะฮะ ไปดูกันที่อังเก้ปอสเตโกกูกันหน่อยครับอังเก้บ่นเจ้าป่าฟอเรสต์ปิดเกมไม่ได้ต้องจ่ายราคาแพงนะครับ ตกรอบนะตกรอบคาราบาวครับเมื่อคืนนี้ครับ อังเก้ปอสเตโกกูครับกุนซือป้ายแดงของนอตติงแฮมฟอเรสต์ยอมรับว่าทีมต้องชดใช้จากการปิดเกมไม่ลงครับก่อนแพ้สวอนซีซิตี้เมื่อคืนนี้ สามสอง นำเขาก่อน สองศูนย์ แต่มาโดนปิดเกม สามสอง นะครับโอ้โห เจ้าป่าฟอเรสต์เนี่ยขึ้นนำก่อน สองศูนย์ นะครับแต่ว่าก็ตามครับครึ่งหลังกลับมาโดนหงขาวสวอนซีเนี่ยยิงรวดเดียวแซงชนะโดยเป็นการยิงช่วงทดเวลาบาดเจ็บถึงสองประตู โค้ชชาวออสซี่อย่างอังเก้ก็ส่ายหัวครับที่คุมทีมมาได้สองนัดก็บอกว่า ผมคิดว่าเกมนี้มันควรจบไปนานแล้วก่อนที่จะมาถึงจุดนั้นผมคิดว่าเราน่าจะสบายใจแล้วจบเกมไปแล้วง่ายๆอะไรอย่างนี้ผมคิดว่าเราน่าจะยิงประตูที่สามได้แต่โอกาสของเรากลับไม่ถูกนับนี่คือธรรมชาติของฟุตบอลถ้วยเมื่อคุณมีทีมที่เราเอาอยู่คุณต้องจบเกมให้ได้ผมคิดว่านักนักเตะเนี่ยคิดว่ามันควรจะจบไปในแบบนี้ตามธรรมชาติและเราก็ต้องจ่ายราคาแพงเราต้องมาปรับปรุงกันต่อ ผมแค่ไม่พอใจที่เราไม่ได้ตระหนักถึงอันตรายที่เริ่มพัฒนาขึ้นจากการที่เราไม่ได้เล่นฟุตบอลอย่างเฉียบคมแล้วก็ปิดเกมตอนที่เราน่าจะทำได้ เราไม่มีเวลาสำหรับมุมมองเรื่องปรัชญาโอกาสในวันนี้คือการผ่านเข้ารอบต่อไปเราควรทำได้เราตกรอบฟุตบอลถ้วยแล้วมันน่าผิดหวังแต่เราต้องฟื้นฟูร่างกายและกลับมาเพื่อทำให้พร้อมสำหรับเกมใหญ่ในวันเสาร์นี้นะครับ ไปต่อกันที่ประเด็นของคู่กรณีดิโก้ซิเมโอเน่เมื่อคืนนี้นะครับ โดนถุยใส่ด้วยครับคู่กรณีอ้างว่าแค่แจกฟักไม่มีเหยียดใส่ดิโก้ซิเมโอเน่กุนซือของตราหมีนะครับ ทางด้านของจอห์นนี่พูเตอร์ครับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่มีปากเสียงกับเดียโก้ซิเมโอเน่กุนซือของตราหมีแอตมาดริดยืนยันว่าไม่ได้พูดเชิงเหยียดผิวแค่แจกฟักแฟงตามปกติแถมแฉว่าสตาฟของตราหมีนะมาถุยน้ำลายใส่เขาอีกต่างหากนะครับ เกิดดราม่าข้างสนามครับหลังจากเวอร์จิล ฟานไดค์โขกพังประตูช่วงทดเวลาบาดเจ็บให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเฉือนชนะตราหมีเมื่อคืนนี้แบบสุดมันสามประตูต่อสองในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับจากภาพที่ทางทีวีปรากฏว่าดิเอโกซิเมโอเน่เนี่ยมีปัญหากับแฟนบอลข้างสนามทำให้ทีมรักษาความปลอดภัยเนี่ยต้องไปเอากันไว้ก่อนนะก่อนที่ทางด้านของดิเอโกซิเมโอเน่เนี่ยจะเดินไปฟ้องผู้ตัดสินแล้วก็โดนไล่ออกจากสนามไปนะครับหลังจบเกมซิเมโอเน่บอกว่าเขาโดนด่าตลอดเกมแต่ก็ไม่ยอมบอกว่ามีการพูดเชิงเหยียดหรือเปล่านะครับพอตเตอร์ครับได้เผยผ่านสื่อสังคมออนไลน์ของตัวเองบอกว่าบางครั้งผมก็อยากระบายความรู้สึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับซิเมโอเน่เมื่อคืนนี้ผมคิดว่าเขาค่อนข้างขี้ขลาดนะตอนที่เขาไปแถลงข่าวหลังจบเกมนะสื่อสเปนถามว่าเขาถามถามเขาว่ามีการพูดอะไรเป็นการเหยียดผิวหรือเปล่าเรื่องเรื่องเกี่ยวกับสงครามฟอร์แลนด์หรือเปล่ามันไร้สาระมาก ไม่มีการพูดเหยียดผิวอะไรไม่มีการพูดถึงสงครามฟล็อกแลนด์ทั้งผมหรือว่าใครทั้งนั้นแต่ข้อเท็จจริงที่ว่าเขาถูกถามว่าเขาถูกถามแล้วไม่ยอมตอบแต่เดินออกไปมันทำให้เกิดข่าวลือมากมายไปทั่วโลกผู้คนกำลังสอบถามผมจากทุกแพลตฟอร์มว่าผมพูดอะไรไปผมไม่เคยพูดอะไรนอกจากการแจกฟักแฟงนะที่เราเรียกว่าชูนิ้วกลางแล้วเราชนะโว้ยนะเหมือนที่คุณทำกันอ่ะตอนที่พวกเขายิงประตูตีเสมอผู้ช่วยของเขาแจกฟักให้เราและเขาก็ด่าว่าไอ้ชั้นไอ้นั่นชั้นต่ำหรืออะไรแบบนั้นแล้วจากนั้นผู้ช่วยกุนซือของเขาก็เข้ามาถมน้ำลายใส่ผมนะครับ อันนี้ก็ถือว่าได้ออกมาพูดนะ โอ้ถือว่าเป็นประเด็นนะครับสำหรับคู่กรณีที่เขาก็ออกมาพูดบ้างสำหรับจอห์นนี่พูเตอร์นะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่มีปากเสียงกับเดียโกซิเมโอเน่เขาบอกว่าเขาโดนถุยน้ำลายใส่ด้วยเขาไม่ได้ไปเหยียดไม่ได้ไปพูดอะไรเลยนะแค่แจกฟักแฟงตามปกติของประสาฟุตบอลเวลาบอลนำอะไรเงี้ยสะใจนะฮะ